ได้เจอหน้า
ใช่ใช่ค่ะ
เป็น
เจอแต่ในรูป
อืม
อืม
วันนี้คือมาทำอะไรยังไงคะคุณทนาย
เป็นไงคะ
วันนี้นะฮะเราได้ประสานไปที่พนักงานอัยการ จังหวัดมีนบุรีนะครับ ได้รับแจ้งว่าวันนี้ ทางพนักพนักงานอัยการเนี่ยนัดผู้ต้องหาเพื่อที่จะมายื่นฟ้องที่ศาลนะครับ
อืม
ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็มีความจำเป็นที่ต้องมาขอเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็ขอยื่นคำร้องให้ทางจำเลยเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่ทำให้คุณอ๋อมเสียหายนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นไปตามหลักกฎหมายครับ
ที่ผ่าน ที่ผ่านมาพี่อ๋อมยังไม่ได้เจอกับคู่กรณีเลยใช่ไหมคะ
อ๋อยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
ค่ะ
เขามี
ค่ะ
มีการติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
ติดต่อมาบ้างไหม
มีค่ะมีโทรมาค่ะก็เขาก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไร
ค่ะ
ก็บอกพอดีเรื่องมันส่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
กี่รายคะพี่อ๋อม
สี่รายเลยไหมคะที่แบบ
วันวันวันนี้รายเดียวครับวันนี้
เออ วันนี้วันนี้หนึ่งลายแต่ว่าที่ที่โทร
วันนี้หนึ่งราย
ทั้งหมด
มาก็ก็ก็หลายลายอะค่ะค่ะ
อืมอย่างที่
อืม
ยังก่อนหน้านี้
ที่ฟ้องไป
ยื่นฟ้องทั้งหมดกี่คนนะคะ
คือ
ค่ะ
คือวันนี้ยื่นฟ้องหนึ่งคนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ในระหว่างสืบสวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะ
อืม
อีกอายุ
แต่ว่ามีใน list ประมาณกี่คนที่เรา
วางแผน
ฟ้อง
อยู่ในขั้น
ว่า
แน่ๆที่เรา
สืบสวนสอบสวน
ที่ที่อยู่ในขั้นสืบสวนสอบสวนจริงๆจังคือมีมีรายสำคัญอยู่รายหนึ่งนะครับที่ที่เหลือก็ตอนนี้เราระหว่างแสวงหาพยานเพิ่มเติมเพื่อเพื่อที่จะนำไป กล่าวโทษนะร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมนะครับ
อืม
อ่ะอย่างรายรายที่เราฟ้องวันนี้ที่จะเจอกันนะคะ
วันนี้คือสำคัญไหมคะ
อันนี้คือ
แล้วก็ก็เป็นเป็นอีกรายหนึ่งที่ที่ ที่ที่ที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับนะแล้ว
สำคัญที่ว่านี่คือยังไงนะคะ
ก
เขาก็ล่าวหาร้ายแรง
คือเขา
ร้ายแรง
เขาเขายอมรับนะยอมรับในชั้นพนักงานสอบสวนว่าเขาได้กระทำความผิดจริงนะครับ
อ่าอย่าง
อืม
ในทำนองไหนบ้างคะพี่อ๋อมที่เขาว่าเรา
อย่างอย่างอ่าอย่างรายนี้คือมีมีการมาว่าพี่อ๋อมว่าอะไรบ้าง
ลายนี้คือในข้อความอะเขาอะมาขู่ฆ่าเรา
อ๋อ
อ่า คนเนี้ยนะคะที่จะมาขู่ฆ่าเราทำร้ายครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่ใช่คนที่แบบว่าด่าเราเป็นโสเภณีอะไรอย่างนี้ไหมคะ หรือว่าอีกรายหนึ่ง
ผู้หญิงค่ะคนนี้ผู้หญิง
อืม
อันที่ด่าเป็นโสเภณีคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชาย
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
คน
อันนั้นฟ้องด้วยไหมคะ
ฟ้องฟ้อง
แต่คนนี้คือขู่ฆ่าเนาะหลักๆอืม
ฟ้อง ใช่ใช่ใช่เออ
อย่างอย่าง
จริงๆวันนี้เตรียมตัวมาเจอหน้าเขาหรือจะมาคุยอะไรกับเขายังไงบ้าง
ก็ไม่ได้คุยอะค่ะก็เป็นไปตามขั้นตอนเลยก็คือไม่รู้จะคุยอะไรอะเออ
อืม อืม
ที่ผ่านมาเขาโทรมาขอโทษขอแบบ
พี่อ๋อมอ่า อืม
อโหสิยังไงไหมคะแบบการยังไงบ้าง
ขอขอโทษขอโทษเขาก็บอกว่าเขาผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ก็ขอโทษอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยอะไรอะก็แค่ฟังเขาเฉยๆแล้วก็บอกว่าอ๋อก็อันนี้ก็ต้องคุยกับพี่ทนายแล้วกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาพูดถึงเรื่องตัวเงินบ้างไหมคะพี่อ๋อม
อืม
เขาก็พูด
คือเขาเขาไม่อยากให้ฟ้องเป็นเงินหรือว่า
ใช่ใช่เขาก็ประมาณนั้นนะคะ
เขาบอกว่า
อ๋อ
อ้างอ้างยังไงบ้างเขาอ้างยังไง
ไงบ้างคะ
ก็อ้างว่าแบบเออเขาก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้นะแต่เราก็ไม่รู้หรอกก็แค่ฟังเฉยๆเพราะว่าก็ไม่ได้อยากจะคุยด้วยอะ
อ่า ใจอ่อนไหมคะ
เอาใจไม่อ่อน
อ่
<laughs>
บอกไปแล้วว่าคือทำผิดเขาก็ต้องรับผิดอ่ะ
า
อืม
เพราะเขาเราให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วอ่ะ
ก็ยังทำอีก
หมายความว่าเราอ่ะไม่ ครั้งแรกที่เขามาว่าเราอ่ะเราก็เฉยๆแต่มันหลายครั้งไง
อืม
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 เออพอพอมันหลายครั้งเอ๊ะมันเริ่มแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยเออไม่ไหวแล้วก็เลยต้องคุยกับพี่ทนายอะค่ะพี่วิเชียรอืม
อืม อ่า อันนี้ตัวเงิน
สติสัมปชัญญะเขาครบ
อันนี้เราเราเรียกไปเท่าไหร่อะคะค่าเสีย
อ่ะ เออ
สำหรับคนนี้
หาย สำหรับคนนี้
สำหรับคนนี้ก็
หลักล้านไหมคะ
ค่ะก็ก็สองล้านค่ะ
โอ
อืม
อืม้
จะมีการประนีประนอมลดโทษให้ได้มากกว่านี้ไหมคะพี่อ๋อม
ต่อ จะ
เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องรอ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 พี่พี่วิเชียรว่ายังไง
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูเขาว่าเขายังไงก่อนแต่คง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือมันมันเป็นข้อเป็นข้อเรียกร้องนะครับทางทางคุณอ๋อมเขาแจ้งความจำนงว่าเขาต้องการในการที่จะเรียกร้องให้ทางจำเลยเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่ทำให้คุณอ๋อมเนี่ยเสียชื่อเสียงนะถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง
อืม อืม อืม
นะฮะก็เขาเรียกไปสองล้านบาทนะส่วนส่วนจะได้สองล้านบาทหรือไม่นั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ค่ะ
หนึ่งทางฝ่ายจำเลยเนี่ยเขายินยอมในการที่จะชดใช้ตรงนั้นไหม
อืม
นะสองเนี่ยนะฮะถ้าเขาไม่ยินยอมแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องมีการสืบพยานกันไปส่วนศาลจะวินิจฉัยให้ทางฝ่ายจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเท่าไหร่นั้นก็
อืม
อืม
อยู่ที่ดุลพินิจของผู้พิพากษา
ยืนยันว่ายังไงก็จะ
อืม
นะครับ
สู้สุดใจ
อ๋อสู้ค่ะก็คือจะได้เป็นแบบเป็นกรณีตัวอย่าง
อืม
นะคะเหมือนกับว่าแบบเวลาจะพูดว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรอ่ะ
ค่ะ
เออแล้วมันมันอยู่ในพื้นที่ของเราด้วยแล้วคืออันนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยคือมาว่าครอบครัวเราแล้วก็มาขู่ฆ่าเราอะไรเรารู้สึกว่ามัน
อืม
มันจะอยู่ในในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียล
เกินไป
ลูกก็อาจจะไม่เห็น
สมมุติว่าเออมัน มันอยู่ไปตลอดไงอ่าเราก็เสียหายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้คดีที่ฟ้องคือหมิ่นประมาทใช่ไหมคะอันนี้
สอง
เป็นเป็น
ก็
วันนี้ฟ้องข้อหา หมิ่นประมาทนะด้วยการ
อืม
แล้วการโฆษณา
โฆษณาครับ
อืม
ค่ะหลังจากที่พี่อ๋อมมีมีแบบว่าออกข่าวว่าจะฟ้องไปหลังจากนั้นมันมีคนกลับมาแบบด่าหรือเพิ่มอะไรหรือหายไปเลยไหมคะ
ความผิดเขา
ก็น้อยลง
คนอื่นๆ
เออ
เออ
แต่ก็ยังมี
ก็ยังมี
อ่า
ก็ยังมีอยู่ค่ะ
อืม
มีแบบมาลบโพสต์อะไรไปเลยแบบนี้ไหมครับ
แต่ก็น้อยลง มีค่ะ มีลบโพสต์ไปเลยก็มี
เราทันไหมคะเราทันไหมคะ
ทันไหม
ฮะ
ไม่ทัน
แคปไปแล้ว
อ๋อแคปทันค่ะ
อ่า
เออ
ลบโพสต์ก็คือแคปทันเพราะเวลาพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยพอพอมีแบบว่า
อ่า อ่า
แฟนคลับส่งมาให้เราอะเราก็แคปแคปแล้วก็ส่งให้ให้พี่ทนายเลยค่ะ
อื
แต่พอเขาไหวตัวทันเขาก็ลบโพสต์แต่ว่ามันก็แคปไปเรียบร้อยแล้วอืม
ม อืม
อยากบอกอะไรกับคู่กรณีอ่ะ
มันจะมีงัดไม้เด็ดแบบสติไม่สมประกอบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
กลัวจะเจอมุกนั้นไหม
คู่คู่คู่กรณี
เอ่อผู้ต้องหาจะใช้ถ้าเกิดผู้ต้องหาใช้มุกแบบนี้ได้ผลไหมครับว่าสติไม่สมประกอบ
มัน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 ก็ต้องมันก็ต้องนำสืบกันนะว่าในขณะที่เขาโพสต์นั้นนะใน
อืมว่าเขาเป็นจริงหรือเปล่าเออ
ในในขณะที่เขาโพสต์เนี่ยเขามีสติสัมปชัญญะรับรู้เพียงพอในการที่จะไปใส่ข้อความลักษณะที่เป็นการ หมิ่นประมาทกันหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องพิสูจน์กันนะครับนะอันนั้นเป็นกระบวนการนะครับ
อืม อืม
ความผิดเขาโทษยังไงบ้างคะคุณทนายสำหรับ
ก็มันก็มีโทษตามกฎหมายนะก็คือจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่สี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับด้วยการโฆษณาโทษอาจจะหนักขึ้นนิดนึงก็คือสามปีไม่เกินหกหมื่นบาทนะครับ
อืม
อยากบอกอะไรคู่กรณีไหมคะพี่อ๋อม
ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะก็ก็แค่ว่า ก่อนที่จะทำอะไรหรือว่าจะจะพูดว่าใครอะไรอย่างเงี้ยก็คิดก่อน เออเพราะว่ามันก็เป็นผลเสียต่อตัวเองด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นหลักฐานไปแล้วอะเออในในทุกในทุกกรณีนะไม่ว่าจะว่าอ๋อมหรือว่าคนอื่นๆนะคะคือสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบ
ค่ะ
โลกโซเชียลอะมันมือแบบว่าสนุกมือหรือคิดจะว่าคนนู้นคนนี้คือไม่ชอบอะได้แหละแต่ว่าแค่ว่า
อืม
เวลาจะเขียนหรือว่าเวลาจะพิมพ์อะไรมันเป็นหลักฐานฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่คุ้มเสียอะค่ะเออ
อืม อืม
การที่เขามาข่มขู่จะฆ่าเราอย่างเงี้ยเรากลัวว่าเขาจะทำจริงๆด้วยเลยด้วยไหมคะ
เอาก็ต้องกลัวสิคะเพราะเขาพูดถึงลูกเราด้วยอ่ะ
อืม
เออเขาพูดถึงลูกเราพูดถึงสามีเราอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือพูดถึง สามีเราอะเราก็อะโอเค ไม่ได้โอเคในในขนาดนั้นแต่พอพอพูดถึงลูกเราอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วเออ
อย่างอย่างที่ผ่านมาต้องคอยระแวง
มันทำมันทำให้เราระแวงในการใช้ชีวิตอย่างนี้เหรอ
แบบกับน้องอะไรเงี้ย
ก็ใช่ค่ะมันก็ทำให้เราแบบว่าไม่ว่าจะไปไหนอะไรเราก็ต้องแบบ กังวลแล้วก็ต้องคอยระมัดระวังคือมันเป็นความกังวลของของครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวไม่ปลอดภัยเลยใช่ไหมคะ
กลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนสมัยเนี้ยมันเขาคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออตามข่งตามข่าวแล้วก็กลัว
ยังไง อืม ค่ะ
แต่ยังไม่เคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเห็นคนแปลกๆดูแบบเฮ้ย
มาติดตามมาอะไรอย่างนี้เออ
มาติดตามเออ
ก็ยังอะค่ะ <laughs> ก็ต้องแบบว่าให้ให้พวกเออคือเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้วอะ
เออ ค่ะ
ก็จะมีแบบว่ามีคนไปด้วยกันอยู่แล้วอะค่ะเราก็ให้ เขาคอยดูแลอยู่แล้ว
อย่างแล้วอย่างลูกเองเราต้องให้คนตามลูกด้วยไหมคะหมายความว่าลูก
ก็ต้องเนี่ยค่ะมันก็ต้องระวังแล้วก็ตามมากขึ้นอะ
ให้ให้คนช่วยตามลูกเวลาลูกจะไปโรงเรียนหรือไปไหนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เลยให้ตามอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อื
มันก็เลยกลายเป็นผลเสียกับกับเราแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเราจะเสียสุขภาพจิตอะ
ม อืม
เวลาไม่รู้จะไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างสามีของเราที่ที่เขาบอกว่าค้ายาต่างๆค่ะเป็นยังไงบ้างคะคือเขาว่ายังไงบ้างคุณสามีของเรา
เขาก็เขาก็งงอะนะคือมันไม่ได้เป็นความจริงอยู่แล้วอะถ้าเกิดค้ายาคงโดนจับไปแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องราวที่มันอยู่ในโซเชียลแล้วเวลาใคร search หรือว่าลูกเราโตขึ้นมาหรือว่า ในอนาคตอะมันก็จะเจอไอ้หลักฐานไอ้ไอ้พวกข้อความเหล่านี้มันมันจะอยู่ในโซเชียลเลยไง
อืม
มันก็กลายเป็นว่าทำให้เราเสียชื่อเสียงไงคะอืม
ค่ะ โอเคค่ะ
นอกจาก มีผลกระทบด้านอื่นๆยังไงบ้างคะตอนนี้ชีวิตนอกจากความไม่ไปไหนแล้วเรากลัวความไม่
ความไม่สบายใจ
ระแวง
สบายใจความไม่ปลอดภัยแล้วอะค่ะ
อืม ก็ทางด้านจิตใจอะแหละไอ้ไอ้เรื่องความกังวลทางด้านจิตใจรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันมีคนที่แบบคิดกับเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม
ก็เป็นผลกระทบในในใน ในเรื่องความรู้สึกเราอ่ะอืม
ค่ะ
อืม
คุณทนายหลังจากนี้ขั้นตอนทางกฎหมายต้องยังไงบ้างอะคะ
คือคืออย่างนี้วันนี้นะเราจำเป็นต้องมายื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็ยื่น ให้ฝ่ายจำเลยเขาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนื่องจากมันมีข้อจำกัดของกฎหมายอยู่นิดหนึ่งว่า
อืม
ในกรณีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนะครับถ้าจำเลยนะถ้าจำเลยเนี่ยรับสารภาพเนี่ยศาลจะมีคำพิพากษาในวันนี้เลย
อืม
นะ การที่เราไม่ได้ยื่นคำร้องขอให้เขาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย มันก็ต้องไปฟ้องเป็นคดีใหม่ นะดังนั้นแล้วเนี่ยนะทางทางคุณอ๋อมเนี่ยนะจึงจำเป็นต้องยื่นคำร้องนะขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในวันนี้เพราะเพราะมิเช่นนั้นแล้วถ้าจำเลยรับสารภาพแล้วเนี่ยนะฮะหากศาลพิพากษาวันนี้คุณอ๋อมต้องเป็นต้องไปฟ้องเป็นคดีแพ่งอีกคดีหนึ่งต่างหากในการที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนดังนั้นแล้วจึงมีความจำเป็นต้องมาขอเป็นโจทก์ร่วมและขอให้ทางฝ่ายจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ
อ่าแล้วแล้วถ้าเขามีการต่อรองขอลดจากจำนวนที่เรา
ก็อันนั้นอยู่ที่คุณอ๋อมนะฮะอยู่ที่คุณอ๋อมทางทางทนายไม่มีอำนาจตัดสินใจแทนนอกจากตัวความคือคุณอ๋อมเนี่ยให้ความยินยอมนะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ให้การยินยอมว่าการที่เขาการที่เราเรียกร้องไปเท่านั้นนะเขาจะต่อรองมาเท่าไหร่ยังไงก็สุด
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
แล้วแต่แต่คุณอ๋อม
จะลดไหมคะพี่อ๋อม
มีตัวเลขในใจไหมถ้าลดได้เต็มที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีจะลดไหมคะพี่อ๋อมจากสองล้าน
จริงๆจะเรียกเพิ่มกว่านี้นะ
อ่า
<laughs> ไม่ได้จะลดนะเพราะว่ามันทำให้เราเสียชื่อแล้วก็
อืม
ทำให้เราไม่ปลอดภัยมีความไม่ปลอดภัยในชีวิตและในครอบครัวของเรานะคะคือการที่เขาพูดแบบนี้มันมันกลายเป็นการข่มขู่
อืม ค่ะ
ข่มขู่ครอบครัวเราแล้วข่มขู่ลูกเราพ่อแม่เราอีกอะไรเงี้ยมันมันกลายเป็นความไม่ปลอดภัยอะค่ะจริงๆไม่ได้จะเรียกเท่านี้หรอก
อืม
จะเรียกมากกว่านี้ด้วย
จะเรียกมากกว่านี้ด้วยซ้ำอื
จะเรียกมากกว่านี้ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยว
ม
มีรายที่จะเรียกมากกว่านี้ไหมคะรายต่อต่อไปที่เรา list ไว้อะ
ก็มีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่าว่าจะเป็นเคสไหนอีกเพราะว่าก็มาเรื่อยๆ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนนะโอเคค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวรอบหลัง
เออ
จะใช้คิดว่าจะใช้เวลานานไหมคะ